สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster ผมนะ วันนี้ผมจะทำ tier list Hololive เองครับผมนะ ผมชอบใครผมไม่ชอบใครวันนี้จะมาบอกทุกท่านทั้งหมดครับผมนะ ช่วงนี้ก็มีหลายคนถามเหมือนกันบอกพี่ช่วงนี้ดู Hololive อยู่เปล่า ผมดูทุกวันท่านไม่ต้องห่วง ผมยังไม่เคยหยุดดูเลยเนี่ย <laughs> ทุกวันนี้ผมเสียเวลาชีวิตกับการนั่งดู Hololive เยอะมากท่านดังนั้นไม่ต้องห่วงผมยังดู ผมแค่ไม่ค่อยทำคลิปเกี่ยวกับ Hololive เท่าไหร่ แต่ผมยังดูอยู่ผมนะ วันนี้ก็เลยพิเศษจะมาบอกเลยผมนะว่าผมมีรสนิยมยังไง ผมดูใครมากน้อยแค่ไหนอะไรแบบนี้ด้วยการทำ tier list ว่าผมชอบคนไหนบ้างครับผมนะ โอเคก่อนอื่นเราก็มาดูข้อความบน tier ผมนะว่ามีอะไรบ้าง อันแรกคือตูซิมครับผมนะ ใครที่อยู่ tier นี้คือผมโคตรชอบและดูแทบทุกวัน จะอยู่อันนี้ทุกท่านจะรู้กันนะผมนะ tier ที่ 2 ชอบดูมากคืออันนี้ก็คือดูบ่อยๆครับผมนะ แต่ว่าไม่ได้แบบว่าเยอะเท่าอันแรก อันที่ 3 นี่คืออยากดูคือผมอยากจะรู้อยากจะดูเห็นว่ามีเสน่ห์แต่ว่ายังไม่ได้ดูเท่าไหร่ อันนี้คือพอดูได้ครับผมนะ ก็ดูได้เพลินๆแต่ว่าไม่ได้ติดใจชอบอะไรมาก ไม่ค่อยดูอันนี้คือยังไม่สนใจดูอะไรแบบนี้ผมนะ ไม่อยากดูคือไม่คิดจะดูเลย โอ้แย่เนี่ย <laughs> ดูไม่ได้ อันนี้อันสุดท้ายคือดูไม่ได้ผมนะ คือบางอันผมก็ไม่รู้จะดูยังไง มันก็มีแบบนั้นเหมือนกัน แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนผมนะว่าผมไม่มีสาวคนไหนที่ผมไม่ชอบเลยนะ ผมต้องบอกไว้ก่อนถ้าเกิดใครจะมาดูว่าผมเกลียดใคร ผมไม่ได้เกลียดใครไม่มีเรื่องต้องเกลียดปะ <laughs> โอเคครับผมนะงั้นเราก็มาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นคนแรกทำไมเอจังมาอยู่คนแรกฟะเอจังไม่ใช่ VTuber Hololive ไม่ใช่เหรอแต่คุณเธอมีโมเดล และคุณเธอก็เป็น character แนวเพื่อนสนิทโซละจุงนะเอจังนี่เอาจริงๆแล้วคุณเธอเป็นคนมีเสน่ห์นะ คุณเธอออกมาน้อยมากออกไปตามคลิปคนอื่นอะไรแบบนี้ แต่ว่าจะมาทำหน้าที่โฆษกซะส่วนใหญ่เป็นผู้จัดการของ Hololive ผมนะหนึ่งในผู้จัดการอะไรอย่างนี้ ซึ่งเป็นสาวแว่น character นิ่งๆที่มีเสน่ห์ ผมอยากจะดูให้มากกว่านี้ แต่หาคลิปคุณเธอดูได้น้อยเพราะคุณเธอไม่ค่อยโผล่ส่วนใหญ่ทำหน้าที่ management เบื้องหลังมากกว่าไม่ได้ออกมาไม่มีchannel ของตัวเอง แต่เป็นคนที่น่าสนใจมาก ผมให้เอจังอยู่ที่อยากดู ถ้าคุณเธอออกมาเยอะกว่านี้จะขึ้นไปอีก tier หนึ่งเลยนะแต่ได้คุณเธอออกมาน้อยไปหน่อยโอเค ต่อไปโซล่าจังครับผมนะ เขาพูดกันว่าถ้าไม่มีคุณเธอไม่มี Hololive ในปัจจุบันนี้ผมนะ เป็นไอดอลตัวจริงของ Hololive แต่ก็เป็นที่น่าประชดประชันว่าไอดอลตัวจริงนี่แหละเป็นอะไรที่อาจจะเข้าไม่ค่อยถึงคนได้เท่ากับคนอื่นที่ไม่ใช่ไอดอลตัวจริง <laughs> คือเอาจริงๆนะคนส่วนใหญ่ดู Hololive คือ Hololive ถูกออกแบบมาให้เป็นเหมือนกับว่า VTuber ไอดอลใช่ไหมแต่ว่าคนส่วนใหญ่เขาไม่ดูเพราะไอดอลไง ซึ่งโซล่านี่คือไอดอลตัวจริงของผมได้รับการนับถือเลยอะไรคือผมก็รู้ว่ามีคุณเธอถึงมี Hololive แต่บอกตามตรงผมไม่ได้ชอบดูคุณเธอขนาดนั้น แต่ช่วงนี้ดีหน่อยเพราะช่วงนี้คุณเธอมีไลฟ์ที่แบบว่าสอนภาษาอังกฤษ เรียนรู้ภาษาอังกฤษ อันนั้นผมก็เลยแวะไปดูมาอยู่ก็รู้สึกน่าสนใจครับผมนะ แต่ว่าผมไม่ได้ดูเธอขนาดนั้น โซล่าก็จะอยู่ใน tier นี้ก็แล้วกันโอเค โลโบโกะครับผมนะ สาวคนนี้ คือดีไซน์อ่ะ ผมอาจจะรู้สึกตังหงิดตังหงิดไปบ้างแต่ก็ไม่ขนาดนั้น คือคุณเธอเป็น3มิติไง สาวคนอื่นนี่ยังเป็น light 2D อะไรแบบนี้ แต่ว่าโลโบโกะนี่3มิติมาตั้งแต่แรกผมนะ ไม่มีแบบ 2D ก็เลยอาจจะต่างกับคนอื่นนิดนึง แล้วก็เกมที่คุณเธอเล่นค่อนข้างจะ specific เล่นแต่พวก FPS คือสมัยถ้าเกิดว่าผมดูเธอ ถ้าตอนนี้ผมยังชอบเล่น Apex Legends หรือว่า Overwatch อยู่ ก็คงจะดูเธอได้สนุก แต่เพราะว่าคุณเธอเล่นแต่เกมพวกนั้น ซึ่งผมไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยจะดูครับผมนะ อาจจะอยู่ tier ต่ำเพราะว่าคุณเธอมีแต่เล่น FPS จริงๆอ่ะ มันเลยแบบ ยากที่จะเข้าถึง โลโบโกะจะอยู่ tier ไม่อยากดูผมนะ เพราะว่ามัน FPS <laughs> มันหาความสนุกได้ยากสำหรับผมนะในช่วงนี้ ต่อไปมิโกะมิโกะช่วงนี้มาแรงครับผมนะ ก็มีเรื่องให้พักผ่อนไปแป๊บหนึ่งพอกลับมานี่ก็มาแรงมากทั้งคลิป GTA V หรือว่าช่วงนี้ไลฟ์ยากุซ่า ซึ่งผมก็เล่นยากุซ่าเหมือนกันผมชอบดูคุณเธอมาก เอาจริงๆเมื่อเย็นก็เพิ่งจะดูเล่นคุณเธอเล่นยากุซ่าไปอย่างนานนะผมนะ ช่วงนี้มิโกะนี่มี character ที่น่าสนใจชอบเรียกว่า fuck you มีเสน่ห์ขึ้นมาเลยจากตอนแรกที่รู้สึกเฉยๆ ตอนนี้รู้สึกว่าคุณเธอมีเสน่ห์ขึ้นมาเยอะผมนะ ตอนนี้คือชอบดูมาก ยิ่งมาเล่นยากุซ่าปุ๊บผมดูแทบทุกวันแล้วมิโกะ <laughs> เป็นคนที่ตอนนี้มาอันดับต้นๆของคนที่ผมชอบดูผมนะ แอสกิ สาวคนนี้ต้องบอกว่าคือมันต้องติ่ง Hololive แบบแฟนพันธุ์แท้จริงๆถึงจะชอบสาวเนี้ย เพราะว่าคนนี้เขาไม่ค่อยจะมาไลฟ์แบบว่าทำอย่างอื่นเลย คือคุณเธอทำแต่เพลงอย่างเดียวจริงๆ ไม่มีไลฟ์มาพูดคุยกับคนดูหรือว่าเล่นอะไรมากมายผมนะ นานๆจะมาทีทำให้เข้าถึงยากมากๆครับผมนะ เป็นคนที่เข้าถึงยากมากๆมากกว่าโลโบโกอีก มากกว่าโซล่าด้วยใช่ ดังนั้นแอดกินี่อาจจะต้องอยู่ ตรงนี้ไป คือมันจะไปดูก็ดูได้แต่ว่าคือเข้าถึงไม่ได้ แล้วดีไซน์คุณเธอก็บอกตามตรงก็ไม่ใช่แนวผมเท่าไหร่ ดีไซน์ตัวละครเธอนะ แต่ว่าค่อนข้าง unique ทรงผมคุณเธอนี่ unique ที่สุดใน Hololive ผมนะ แปลกมากทรงผมทรงนี้ ผมให้คะแนนนิดนึง แต่ว่าผมเข้าถึงยากไปหน่อย ซุยเซครับผมนะ ซุยโคพาร์ทของเราสาวเลือดเย็น คุณเธอมีเสน่ห์ในการเล่นพวกเกมทรยศเพื่อนได้อย่างดีครับผมนะ ฝีมือการร้องเพลงก็ถือว่าเป็นไอดอลได้เหมือนกัน ซุยเซก็โอเคผมนะ ช่วงนี้ก็เล่นเกมน่าสนใจก็ คือผมก็ชอบมาสักพักหนึ่งแล้ว อาจจะไม่ได้แบบว่าโดดเด่นอะไรมาก แต่ว่าคือก็ดูได้ คือจะรอดูคลิปตอนนี้คุณเธอเล่นพวก Among Us หรืออะไรกับเพื่อนแบบนี้จะดูว่าคุณเธอจะฆ่าคนโหดแค่ไหน ถือว่าหนุกดีผมนะ ผมให้ซุยเซอยู่เหนือเอจังก็แล้วกัน ดูได้ดูได้ อยากดู ถ้าเกิดว่ามีอะไรน่าสนใจก็จะอยากดูผมเนี่ย ฟูบุกิ อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน Hololive ไม่กี่คนที่ล้าน sub นะตอนนี้ผมเนี่ย เป็นคนที่ทำมีมออกมาได้เยอะมาก แล้วก็เป็นคนที่ขยันลงไลฟ์มากๆ ถ้าผมบอกบางคนที่ไม่ค่อยได้ไลฟ์คนดูหรืออะไร ฟูบุกินี่ไลฟ์แม่งทุกวัน มีวันไหนที่คุณเธอไม่ได้ไลฟ์บ้างวะแบบว่า เยอะมากแล้วก็เป็นไลฟ์ที่หลากหลายมีเกมไม่ซ้ำเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเยอะแยะมากครับผม แต่สำหรับผมผมให้ฟูบุกิ ผมก็ดูคุณเธอบ่อยบ่อยกว่าซุยเซผมให้อยู่แค่นี้แล้วกันส่วนตัว ของผมนะรสนิยมส่วนตัวผมไม่ค่อยประทับใจอะไรขนาดนั้นเท่าไหร่แต่ชอบดูเพลินๆแต่ว่าไม่ได้แบบว่าปิ๊งอะไรแบบนี้แต่ชอบมีมที่เธอชอบเรียกคนอื่นว่า friend ให้เพื่อนให้เพื่อนอะไร <laughs> แบบอันนี้คือทำร้ายจิตใจแฟนๆคลับมาให้เพื่อนไม่ใช่ waifu เพื่อนอะไรอย่างนี้ ต่อไปมัตสึริครับผมนะมัตสึรินี่ตอนแรกๆนี่ผมชอบมากนะหลังๆนี่จะเริ่มแบบ เฉยชานิดนึงแต่ว่าตอนแรกๆนี่ผมชอบมากชอบตอนที่เธอไปจิ้นกับคนนู้นคนนี้จิ้นกับลูน่าจิ้นกับโฮชิคาวะจากนิจิซันจิ จิ้นกับใครอะคุณเธอจิ้นหลายคนมาก <laughs> มาสึริฟูบุกิก็เคยจิ้นใช่ไหม จิ้นเยอะมากผมนะชอบตอนเธอมีเรื่องจิ้นอยู่ดิ แต่ว่าพอตอนอื่นคุณเธอเล่นเกมอะไรก็อันนี้จะเฉยๆหน่อย ผมไม่ได้ ชอบวิธีการไลฟ์เกมของเธอเท่าไหร่แต่ชอบตอนที่จับจิ้นนู่นจิ้นเนี่ยดูแลเพลินดีอะไรแบบนี้ผมนะ มัสลิจะอยู่ อยู่หลังเอจังแล้วกันจะอยู่ประมาณนี้ความชอบผม ต่อไปเมลครับผมนะเมลนี่ตอนที่ผมรู้จัก Hololive เป็นช่วงที่เธอพักงานไป เป็นเดือนเลยนะหลายเดือนอยู่กว่าจะกลับมาไลฟ์อีกทีผมก็เลยไม่ค่อยจะคุ้นชินกับเธอมากที่สุด ในบรรดาทุกคนเพราะว่าตอนที่ผมติดคุณเธอหายนะแล้วก็ไม่ค่อยได้ เห็นคอนเทนต์คุณเธอเท่าไหร่คุณเธอเล่นเกมอยู่มั่งใช่ไหม ถึงแม้เธอกลับมาแล้วแต่ผมก็ยังเฉยๆเป็น character แนวสาวขี้อายแต่เป็น succubus คุณเธอเป็น succubus หรือเปล่าผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ เดี๋ยวผมบอกไปผมไม่ค่อยดูคุณเธอแต่ character ได้ประมาณนั้นแต่เป็นสาวขี้อายก็เลยดูน่ารักไปอีกแบบไม่ได้ว่าอะไรผมนะ เมลนี่จะอยู่ในนี้ละกัน คือจะดูก็ดูได้ไม่ดิผมว่าอยู่หลังโซล่าดีกว่าไม่ค่อยได้ดูอ่ะแต่โซล่าจะดูมากกว่าโอเค ต่อไปฮะจามาครับผมนะคนนี้นี่ character มาเต็ม <laughs> ความบ้าบิ่นแล้วก็การกินแบบไม่เลือกทำให้ชื่อเสียงของเธอนี่พุ่งกระฉูดไปไกลคือตอนเธอเป็นฮาโตะผมไม่ค่อยได้แคร์นะเว้ยพอเธอเป็นฮาจามะเท่านั้นแหละโอ้โหแบบ เอกลักษณ์มัน ออกมาอย่างชัดเจนทำให้แบบโอ้โห ดูแล้วเพลินดูแล้วมันดีผมนะ เธอจะอยู่หน้าอยากดูอยู่หน้าฟูบุกิด้วยซ้ำ ดูได้เพลินมากฮาโตะเฮ้ยผมให้อยู่ข้างบนเลยมั้ย ฮาจามะคือฮาจามะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ดูได้เรื่อยๆอ่ะผมว่า ข้อเสียอย่างหนึ่งคือไลฟ์คุณเธอนี่ค่อนข้างกระตุก character คุณเธอแลดูกระตุกแปลกๆมันดูไม่ค่อยลื่นไหลแต่ความบ้าบิ่นนี่คือสุดยอดมากผมให้อยู่ตรงนี้ไปก็แล้วกัน อากิโรเซ่นี่ก็เป็นหนึ่งใน gen แรกๆที่ผมก็ไม่ค่อยจะเข้าใจหรือว่าทำความรู้จักเท่าไหร่ เป็น character แสวอาระอาระ แต่ว่าผมชอบท่าเต้นสายซาเอลคุณเธอมาซาเอลคุณเธอนี่เหนือกว่าโคโค่ ราชินีนักเต้นอีกนะ <laughs> คุณเธอนี่มีความสามารถในการเต้นสูงผมและความน่ารักหรืออะไร แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วผมก็ชอบ character คุณเธอ และก็การเอาใจใส่คนดู ผมให้อยู่ตรงนี้กันแล้วกัน อาควาครับผมนะอาควาตอนแรกก็ชอบนะหลังเริ่มจะเฉยๆคุณเธอชอบเล่นแนว FPS อีกคนหนึ่งไงซึ่งก็อย่างที่ผมบอกไปไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่ <laughs> ดูอันอื่นได้ แต่ว่าใน Minecraft ก็เล่นหนุกดีอะไรแบบนี้ผมนะ แต่ส่วนตัวผมเฉยๆนะ เป็นคนที่โด่งดังแต่ว่าอาจจะไม่ใช่สไตล์ผมเท่าไหร่ ผมให้อยู่ตรงนี้ยังไงก็ดูบ่อยกว่าข้างล่างนี้ ต่อไปก็โชโค่ครับผมนะ สาว succubus อันนี้ตัวจริงเลยแนวอาระอาระครับผมนะ แนวสาวเจ ซึ่งควรจะเป็นสายที่ผมชอบใช่ไหม แต่ผมเฉยๆนะบอกตามตรง ไม่รู้ดิรู้สึกว่า character คุณเธอยังไม่โดดเด่นพอ คือมันต้องไปเล่นกับ Hololive คนอื่นที่จะ co กันได้สนุกจริงๆอ่ะถึงจะดึงดูดความเป็นเธอออกมาได้ ผมค่อนข้างเฉยๆ แต่ว่าให้อยู่ตรงนี้ พอดูได้ ต่อไปนาคิริ นาคิรินี่ก็เป็นหนึ่งในคนที่ชอบเล่น FPS เหมือนกัน แต่ว่า ผมค่อนข้างชอบ character แล้วก็เสียงแล้วก็อะไร ดูแล้วน่ารักดูแล้วแบบว่าอมยิ้มไม่ได้แม้ว่าผมจะไม่ค่อยดูเท่าไหร่นะ คือ character คุณเธอดึงดูดมากผมนะ คือถ้ามองแค่ character เสียงหรืออะไรนะ ไม่นับกับว่าผมดูบ่อยแค่ไหนอยู่ tier นี้นะ ผมค่อนข้างชอบ อายาเมะมาก แต่ว่าถ้านับโดยรวมแล้วก็จะอยู่หลังฮาจามะก็แล้วกัน ชิออนตอนแรกดูอย่างบ่อยผมนะหลังๆก็เริ่มเฉยๆแล้วเหมือนกัน หลังๆรู้สึกคุณเธอไม่ค่อยได้ไลฟ์บ่อยเท่ากับตอนที่แรกๆที่ผมดู ก็เลยเข้าถึงยากผมชอบเสียงคุณเธออยู่ ก็ชิออนอาจจะอยู่หน้าอาควาสำหรับผมนะ แต่จะอยู่แถวๆเนี้ยแหละสามเกลอ <laughs> สามเกลอนี่เขาชอบอะไรด้วยกัน ซูบารุ ตอนแรกผมไม่ได้แคร์ซูบารุเลยเว้ยเพราะว่าหนึ่งเลยเป็นสาวแนว tomboy มันเข้าถึงยากใช่ไหม แต่พอหลังๆเนี่ยพอคุณเธอเริ่มมีมีม แล้วก็เอกลักษณ์ของเสียงเป็ดของเธอก้าพังงาพังงานี่ทำให้เธอโดดเด่นขึ้นมาผมนะ โดดเด่นแบบที่ว่าผมไม่คิดมาก่อนว่าผมจะรู้สึกอยากจะดูคอนเทนต์เธอมากขึ้นขนาดนี้ ผมให้ซูบารุอยู่นี่เลยผมนะหลังมิโกะชอบ character เป็ดคุณเธอมากฟังงาพังงาและการที่เธอเป็นคนที่แบบมีความคึกคักสูงทำให้มีเสน่ห์ในการดูสุดยอดมาก ต่อไปมิโอะครับผมนะมิโอะล่ะ ก็สาวแนวอาระมาม่า แม่ของ Hololive อีกคนหนึ่งแนวมาม่า <laughs> เป็นสาวที่ค่อนข้างจะเป็นผู้ใหญ่นะแลดูสุขุมหรืออะไร ส่วนใหญ่จะได้เห็นเธอในฐานะโฆษกพิธีกรอะไรแบบนี้ผมนะค่อนข้างโอเคอยู่ ผมดูได้แหละ แต่ว่าจะไม่ดูบ่อย ก็คงจะอยู่แถวๆเนี้ย อยู่หลังโชโค่ละกันโอเค ต่อไปโอคายุผมนะ โอคายุนี่สารภาพตามตรงจะได้ดูคุณเธอก็เพราะว่าผมดูโคโรนิ คือโคโรเน่เนี่ย ก็รู้กันนะผมนะหนึ่งในไม่กี่คนที่มีล้าน subscriber ตอนนี้ผมนะเป็นสุดยอด VTuber ของ Hololive อีกคนหนึ่งเป็นเขาเรียกอะไรตัวหลัก big three ของ Hololive ก็ว่าได้ แต่ว่าโอคายุนี่เป็นคู่จิ้นของโคโรเน่ไง แต่เสียงโอคายุฟังดูเพลินนี่นะเป็นสาวแมวแนวเนิบๆแย่แย่แย่อะไร ดูเพลินได้ดูเพลินได้แต่ส่วนใหญ่ถ้าจะดูคุณเธอก็มักจะต้องดูกับโคโรเนะเพื่อความจิ้น <laughs> ถ้าดูคุณเธอคนเดียวผมไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่ นั่นแหละคือข้อเสีย แต่ว่าอยู่ตรงนี้ละกันยังไงผมก็ชอบดูอยู่ดี ต่อไปโคโรเนะครับผมนะโอ้อันนี้ยากเลย คือเกมที่โคโรเนะเล่นส่วนใหญ่ผมชอบดูไงเป็นเกมพวกอินดี้ <laughs> แคลสเงี้ยมาริโอหรือว่าอะไรที่มันแบบแปลกๆที่ไม่รู้ มาจากไหน <laughs> โผล่มายังไงหยิบเล่นเฉยเป็นหนึ่งในคนที่ผมดูบ่อยมากๆอยู่ tier ไม่หนึ่งก็สองอะบอกเลย ผมให้อยู่ tier เนี้ยแต่ว่าจะอยู่หน้ามิโกะหรือหลังมิโกะแค่นั้นแหละ หน้ามิโกะละกันผมดูบ่อยกว่ามิโกะอีกมั้งโคโรเนะ สุดยอดแล้วผมนะนักเล่นเกมที่ความอึดสูงเล่นเกม10ชั่วโมงกว่า เล่นไม่ได้ยังไงผมไลฟ์2ชั่วโมงหัวผมยังตื้อเลยนี่คุณเธอไลฟ์ไป10ชั่วโมงจะบ้าตาย ชิรานุยแฟร์คนนี้ค่อนข้าง underrate ผมนะสาวแนว dark elf ที่ เมื่อเทียบยอด sub แล้วค่อนข้างจะไม่ได้เท่ากับคนอื่นแต่ผมมองว่าเสียงคุณเธอก็มีเสน่ห์ความ tomboy ความแมนและก็การจับจิ้นกับโนเอลเป็นอะไรที่สนุกดีผมนะ ชิรานุยแฟร์ตอนแรกผมก็ไม่ได้ใส่ใจเหมือนกันนะพอหลังๆก็พอได้เห็นลงลึก character คุณเธอคุณเธอก็เริ่มมีเสน่ห์มากขึ้นผมให้อยู่ตรงนี้เลยแล้วกัน ชอบคุณเธออยู่ โฮโจมารีนอ๋อมารีนนะผมนะ เฉียด อยู่ต้นๆแน่ๆผมนะมารีนนี่ เป็นคนที่ underrate เนี่ยผมว่าคุณเธอนี่ โหดพอๆพวกเปโกล่าหรืออะไรเลยก็ว่าได้นะ โหดมากอะ ความ horny ของคุณเธอ I'm horny <laughs> ความรื่นอะไรของคุณเธอนี่ก็เป็นอะไรที่มีเสน่ห์มากเชด จะว่าโคโรเน่ไหมอ่ะ คือมารีก็เป็นหนึ่งในคนที่ บางทีเล่นเกมที่ผมไม่รู้แต่ผมก็ยังต้องอาจจะเผลอเข้าไปดูเหมือนกัน เพราะว่าแล้วบางทีคุณเธอพูดเรื่องราวความ horny ของเธอก็น่าสนใจ ทอล์กโชว์ก็น่าสนใจ shit man แต่ว่ายังไม่ถึงโคโรเน่หรอก นะ ประมาณนี้มารีอยู่ตรงนี้เลยสุดยอดมาก ต่อไปโนเอลโนเอลนี่ส่วนใหญ่จะดูเพราะว่าจิ้นกับแฟร์ครับผมนะแต่แฟร์เป็นตัวนำหน่อยโนเอลนี่หน้าอกหน้าใจเธอนี่บาลาฮัมมากครับผมนะ แล้วก็ character ก็เป็นสาวน่ารักตอนแรกนึกว่าจะมาแนวอาราที่ไหนได้มาแนวแบบบ้องตื้น <laughs> เอาเป็นว่าให้คุณเธอไปอยู่ด้วยกันไป <laughs> อย่างนี้เลยอ่ะอยู่ด้วยกันไปคู่จิ้นนะ <laughs> ต่อไปเปโกระโอ้วาย เปโกระผมนะ ผมนี่ เห็นถึงความสามารถของเธอตั้งแต่ก่อนที่คุณเธอจะพุ่งถึง1 ล้าน sub คือตอนแรกคุณเธอก็ไม่ได้โดดเด่นกว่าคนอื่นเท่าไหร่นะแต่ว่าไม่รู้ทำไมอยู่คุณเธอก็ก้าวกระโดดขึ้นมากลายเป็น1ใน1ล้าน sub ครับผมนะ เปโกระนี่ผมดูบ่อยมากแทบจะทุกไลฟ์จะไลฟ์อะไรก็จะแวะเข้าไปดู แล้วก็เวลาที่คุณเธอไลฟ์จบมีคนแปลมาคลิปส่วนใหญ่ของเปโกระนี่แม่งฮาแทบทุกคลิป ไปดูพวกคลิปแปลอะไรแบบเนี้ย โอเค คนแรกของ tier ตูซิมเปโกระครับผมนะคุณเธอสุดยอดเกินไป ไม่ให้อยู่ tier นี้ไม่ได้เป็นแบบสุดยอด character คิดได้ยังไงอ่ะเป็น character ที่มีหลายคนอยากจะแกล้งเห็นคุณเธอทรมานและทุกคนสะใจ แล้วก็เสียงหัวเราะที่เป็นเอกลักษณ์ <laughs> แบบ แล้วคุณเธออินกับ character มากน้อยครั้งจะเห็นคุณเธอออกจาก character คุณเธอนี่แบบโห ความอินนี่สุดยอดโอเคผมนะลูเชียตอนแรกเป็นหนึ่งในคนที่ผมไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่หลังๆเอกลักษณ์เริ่มมาเอกลักษณ์เสียงวากในตำนานเสียงวากวงเมทัลครับผมนะแบบ โคตรสะใจ คุณเธอมาอยู่ข้างบนนี้เลยหลังๆชอบดูเธอเพราะเสียงวากมาอยู่ตรงนี้เลยจ้ะ <laughs> คานาตะ สาวนางฟ้าที่ไม่ค่อยนางฟ้าเท่ากับอีกคนหนึ่งที่บอกว่าตัวเองเป็นปีศาจ <laughs> เรามาถึง gen 4แล้วใช่ไหมโอเคเราจะมาถึง gen 4เราเรียงทีละ gen นี่หว่าผมลืมสังเกตว่าผมเรียงมาทีละ gen <laughs> gen 4คานาตะ ชอบตอนจิ้นกับโคโค่ผมนะแต่โดยส่วนตัวแล้ว คุณเธอผมค่อนข้างเฉยๆอยู่ คือคุณเธอไม่ค่อยจะมี character ที่โดดเด่นออกมาให้น่าจดจำขนาดนั้นแต่เสียงร้องเพลงคุณเธอนี่อันดับต้นๆของ Hololive ผมนะเสียงสูงอะไรนี่สุดยอดมากถ้าเรื่องการร้องเพลงคุณเธอนี่อาจจะไม่เป็นรองใครแต่ว่าในเรื่องอื่นๆนี่เฉยๆก็ไปอยู่แถวแถว อาจจะอยู่ นี้ก็ได้อยู่ประมาณตรงนี้สำหรับผมนะ ต่อไปก็โคโค่ครับผมนะ มาอยู่ตรงนี้เลยนะหลายคนก็คงจะได้ยินผมพูดถึงคุณเธอหลายทีแล้วผมนะว่าโคโค่คือคนที่ทำให้ผมเข้ามาสู่ Hololive เพราะว่าคลิปเรียนภาษาอังกฤษสอนภาษาญี่ปุ่นคลิปสอนภาษาญี่ปุ่นของโคโค่ทำให้ผมได้รู้จัก Hololive แล้วก็ติดตามมาตลอด คือมันเข้าถึงง่ายเพราะว่าคุณเธอพูดภาษาอังกฤษได้ผมฟังออกผมก็เลยดูไลฟ์ของเธอได้ มากกว่าไลฟ์อื่นเพราะไลฟ์อื่นเขาพูดแต่ภาษาญี่ปุ่นกัน <laughs> ก็เลยค่อนข้างจะติดใจโคโค่มากที่สุดครับผมนะแม้ช่วงนี้จะมีข่าวดราม่าแล้วก็เหตุการณ์ พวกแอนไทยตามสแปมอยู่แต่ว่าก็เอาใจช่วยเป็นคนที่ ก็ยังถือว่าผม love ที่สุดในบรรดา Hololive ผมนะแม้แต่ตอนนี้ก็ตามโอเค ต่อไปวาตาเมะวาตาเมะวาวาลุคุนะโยเนไม่ใช่ความผิดของวาตาเมะนะ เฉยๆ <laughs> คุณเธอน่ารักดี แต่ก็แค่นั้น <laughs> ร้องเพลงเพราะดี น่ารักร้องเพลงเพราะ แต่นอกนั้น character ยังไม่ดึงดูดสำหรับผมนะ แต่ว่าให้อยู่เหนือข้าหน้าคานันตาก็แล้วกัน โทวะครับผมนะ คนที่บอกว่าตัวเองเป็นปีศาจแต่มีแต่คนบอกว่าเป็นนางฟ้าผมนะ โทวะนี่ผมก็เฉยๆ เสียงร้องเพลงคุณเธอเป็นอะไรที่เอกลักษณ์มาก เสียงแมนแมน เสียงเธอ เสียงโทนต่ำเป็นอะไรที่แมนมาก ร้องได้เพราะผมนะ แต่ส่วนตัวแล้วผมเฉยๆ นะ ถ้าเทียบกันแล้วน่าจะอยู่ ประมาณนี้ โอเค ลูน่า ตอนแรกๆอ่ะ คุณเธอมี potential มาเลยนะว่าคุณเธอจะเป็นตัวที่โดดเด่น ไปจิ้นกับมัตสึริตอนนั้นนี่คือทำให้ character เธอออกมาเยอะมาก บางทีก็มาตบกับซึบารุก็มันดีผมนะ แต่หลังๆช่วงนี้เริ่มเนิบแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่าอาการคุณเธอไม่ค่อยดีเลยที่น่าเสียดายก็ใจช่วยผมนะ รู้สึกว่าสุขภาพเธอไม่ค่อยแข็งแรง <laughs> เป็นเจ้าหญิงที่สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ แต่ว่าฮาดี เวลาที่ไป co-op กับใครแล้วฮาใช้ได้ผมเนี่ย enjoy คุณเธออยู่ มาอยู่หลังโนเอลแล้วกัน โอเค ต่อไป Hololive ID ด้วยเหรอ โอ้บอย Hololive ID ผมอยู่ tier นี้เลยกันนะ ดูไม่ได้ แต่ว่ามูนะช่วงนี้ดูได้เพราะว่าคุณเธออยู่กับเปโกล่ะครับผมนะ มาอยู่เคนเซสึ character คุณเธอก็ฮาดีนะใช้ได้ ผมให้มูนะขึ้นมาก็แล้วกัน มูนะจะอยู่ประมาณตรงนี้ คุณเธอความนิยมส่วนตัวสำหรับผมขึ้นมา เพราะว่าเล่น Minecraft กับเปโกล่าได้มีเสน่ห์มาก ขึ้นมาอยู่ตรงนี้เลย ลิสึผมไม่ได้ดู เพราะว่า ID อินโดนีเซียผมบอกไปผมดูไม่รู้เรื่อง <laughs> ลามี่จะว่าไป gen 5 เนี้ยผมนะตั้งแต่เปิดตัวมายอมรับว่าเป็น gen ที่ผมดูน้อยที่สุด ยังเข้าไม่ถึง <laughs> แต่ลามี่เป็นสาวน่ารักแล้วก็เมาแอลกอฮอล์แล้วก็ จะมี Live 3D เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าผมทำคลิปนี้เสร็จ Live 3D จะมาหรือยัง ก็รอติดตามดูผมนะ แต่ character design นี่หนึ่งใน character design ที่สุดยอดมากที่สุดกับผมนะ แต่ว่าผมยังไม่ได้ดูมาเท่าไหร่ ก็จะอยู่แถวๆนี้ แต่ผมชอบดีไซน์แล้วก็เสียง แล้วก็ตอนที่เธอเล่นเกมกับโบตัน ได้ดูอยู่ ดังนั้นไม่ใช่ว่าจะไม่ค่อยดูเท่าไหร่ ดูอยู่ก็มาอยู่ตรงนี้แล้วกัน เนเน่ ไม่ได้ดูเลย <laughs> ด้วยความที่ character ไม่โดดเด่นเท่าไหร่ผมนะสำหรับเนเน่ หายาก ไม่ใช่คิราริเนเน่ที่ผมรู้จักนะ <laughs> อันนั้นก็อีกคนหนึ่ง อันนี้ VTuber ไทย อันนี้เนเน่ Hololive ไม่รู้ดิ ผมเข้าไม่ถึงเอาจริงๆ ลองถ้าเกิดใครที่เป็นติ่งเนเน่ลองหาคลิปเนเน่ให้ผมดูหน่อย คือผมไม่รู้ว่า คือก็เข้าใจนะคุณเธอก็เคยเล่าว่าคุณเธอพยายามสมัคร Hololive อย่างมาก กว่าจะพยายามเข้ามาได้นี่มันยากแค่ไหนก็รู้สึกเห็นใจผมนะแต่เป็นหนึ่งในคนที่ผมมองไม่เห็นเสน่ห์ของคุณเธอเท่าไหร่เลย ดังนั้นเราจะมาอยู่ tier ไม่โรโบโกะอยู่ตรงนี้โรโบโกะยังดูได้ไม่ยิ่งโรโบโกะขึ้นมาตรงนี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่า แต่ว่าเนเน่จะอยู่ตรงนี้ผมนะเพราะว่าผมไม่รู้จะดูอะไร <laughs> ต้องขออภัยแฟนๆคลับเนเน่ผมคิดไม่ออกจริงๆโบตันนี่ก็หนึ่งในคนชอบเล่น FPS แล้วก็เล่นได้ค่อนข้างจะดูเพลินดีก็ดูได้แต่จะดูได้ดีกว่าลามี่หน่อยก็อยู่ประมาณนี้ โปก้าเป็นตัวที่ผมว่า โดดเด่นที่สุดในบรรดา Gen 5ผมเนี่ย เพราะว่าด้วย character คุณเธอ look แล้วก็อะไรนี่ดูเพลินดีแล้วก็มีคลิปที่ไปจอยคนนู้นคนนี้ก็หนุกหนานนะผมนะ ดังนั้นโปก้านี่ เป็น Gen 5ที่พุ่งขึ้นมาได้เลยนะ อยู่นี่ละกันโปก้า โอ้มาถึง Hololive EN ครับผมนะต้องบอกเลยว่าแต่ละคนคะแนนจะโดดเพราะว่าผมฟังออก <laughs> ช่วงนี้ก็บอกตามตรงเลยผมดู Hololive อังกฤษบ่อยมากอาจจะมากกว่าญี่ปุ่นเลยก็ยังว่าได้ผมนะคาไลโอปี้ โมริ คาริโอเป้คารี่ชื่อคุณเธอจะเรียกยังไงก็ได้ผมนะ ผมชอบเพลงคุณเธอมากเพลงแรปคุณเธอนี่ผมฟังหลายรอบมากแต่ละเพลงเป็นอะไรที่ฟังแล้วเพลินมากๆผมนะคาไลโอเพโมริ ดูบ่อยอยู่ใน tier 2อันเนี้ยแต่ผมไม่รู้จะให้อันไหน shit man แล้วก็ติดตามด้วยชอบ character นะ นี่แล้วกัน อยู่นี่เลยคาราเป้โมริ คียาระนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ผมจะดูเพราะว่าจิ้นกับคาไลโอปี้โมริครับผมนะคาไลโอเป้โอ้ยเรียกชื่อยากชิเป่ง เป็นหนึ่งในคนที่เข้าถึงง่ายเพราะว่าภาษาอังกฤษเหมือนกันดังนั้นก็จะอยู่อันดับต้นๆหน่อย อยู่นี่เลยกัน เคียร่าจะอยู่ตรงนี้คือผมไม่ได้แบบว่า attack หรือชอบมากขนาดนั้นแต่พอฟังออกแล้วก็ รู้สึกตอนแรกเนี่ยคือตอนแรกผมเคยทำคลิปไปใช่ไหม ทำคลิปรีวิว Hololive อังกฤษใช่ไหมแต่ว่าพอหลังๆก็เริ่มเข้าใจ character คุณเธอแล้วก็เห็นเสน่ห์คุณเธอมากขึ้นตอนนี้คะแนนเธอพุ่งขึ้นมามากจากตอนแรกที่เห็นตอนเดบิวต์ ทำได้ดีเคียร่าทำได้ดี กลับกันอีนานิดนี่เป็น Hololive อังกฤษที่ผมเข้าไม่ถึงที่สุดแล้ว <laughs> เพราะอะไรเพราะไลฟ์คุณเธอ chill มากจนผมดูคุณเธอแล้วผมจะหลับ <laughs> มันเหมาะกับคนที่แบบว่าจะดูคุณเธอไปทำอะไรไปด้วยเงี้ยจะทำอะไรได้เพลินๆแบบนี้ทำอะไรไปด้วยได้ แต่ว่าถ้าดูคุณเธอเฉยๆอย่างเดียวนี่ดูแล้วจะหลับง่วงผมนะและคุณเธอชอบวาดรูปผมก็ช่วงนี้ไม่ได้วาดรูปแล้วก็เลยไม่ค่อยอินเท่าไหร่ผมนะ เป็นหนึ่งในคนที่ผมดูน้อยแม้จะเป็น Hololive อังกฤษก็ตามที ก็จะตกนิดนึงแต่ว่าอยู่บนนี้แหละเพราะว่า ตราบใดที่ผมเข้าใจผมก็ดูได้แล้วก็จะได้ดูบ่อยก็จะอยู่ตรงนี้โอเค กูลาครับผมนะกากูลานะ อย่างที่รู้กันนะผมนะความน่ารักของเธอแล้วก็เป็น Hololive ที่ยอด sub สูงที่สุดแล้วตอนนี้2 ล้านครับผมนะ <laughs> เป็นสุดยอด Hololive ผมเชื่อว่าเธอน่าจะกลายเป็น VTuber ที่ยอด sub เยอะที่สุดได้ภายในปีนี้แหละแซงคิสนะไอต้นตำรับ คิสนะไอตอนนี้รู้สึกจะ2 ล้าน 6ไม่ก็2 ล้าน 8ตอนนี้กูล่ามา2 ล้านแล้วผมนะ1 ปีแซงแน่นอนเธอจะกลายเป็น VTuber ที่ยอด sub เยอะที่สุดตลอดกาล <laughs> ความแรงเยอะมากแต่ว่า ต้องยอมรับว่าตอนแรกผมประทับใจคุณเธอตอนเดบิวต์แต่ว่าหลังๆเริ่มเฉยๆ เริ่มจะเข้าไม่ถึงขึ้นเรื่อยๆไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันเนี่ย คือคุณเธอก็ไลฟ์มันก็ไม่ได้แบบว่าจะพักอะไรบ่อยอย่างนั้นแต่ หลังๆเริ่มเฉยๆเพราะหนึ่งเลยคุณเธอไม่ค่อยร้องเพลงบ่อยด้วย <laughs> นานๆจะร้องทีแต่ตอนผมทำคลิปนี้ก็เพิ่งจะร้องฉลอง2 ล้านไปก็โอเค คือร้องเพลงเพราะมาก character ก็น่ารัก มันก็คงอยู่ tier นี้แหละแค่อาจจะไม่สูงอย่างที่ท่านจะคิดกันแค่นั้นเอง ผมให้อยู่ตรงนี้ก็แล้วกัน ผมชอบเพลงคาราโอเก้มากกว่า <laughs> แล้วก็อาเมเลียวัตสัน คนนี้แหละครับผมนะคือคนที่ช็อกมากๆผมไม่นึกว่าผมจะชอบคุณเธอได้มากขนาดนี้คือตอนแรกผมทำคลิปรีวิว Hololive อังกฤษไปผมบอกใช่ไหมว่า character คุณเธอนี่แบบโวกเวกโวยวายน่ารำคาญจะร้องแง่แง่อะไรนักหนาน่ารำคาญแต่ดูไปดูมาคุณเธอกลับมีเสน่ห์มากผมนะความ toxic คุณเธอเวลาด่าคนดูผมนะบอกอะไรด่าคนดูคนนักเลงผมชอบความเก๋ามากผมนะแล้วก็มุกยัวมัมมุกเล่นแม่ <laughs> แล้วก็มุกแบบว่าโหดๆอะไรก็ ดูเพลินเผลอแป๊บเดียวช่วงนี้ผมดูนี่อาจจะเป็นอาเมเลียวัตสันอาจจะเป็นคนที่ผมดูเยอะที่สุดณตอนนี้เลยก็ว่าได้ คุณเธอคือคนที่ผมติ่งที่สุดตอนนี้เว้ย ใช่ไหมผมจำได้ตอนผมทำคลิปรีวิว Hololive อังกฤษบอกเป็นหนึ่งในคนที่ผมไม่ชอบมากที่สุด ตอนนี้คุณเธอกลายเป็นคนที่ผมติ่งที่สุดครับผมนะเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าทำดี มันจะดีเอง <laughs> โอเคครับผมนะ ต่อไป Hololive ID รุ่น2อ่ะ อัน2คนนี้ผมยังไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่ เอาไว้นี่เลยกัน ผมยังไม่ดู <laughs> แต่โอลี่นี่โดดเด่นเพราะว่ามาเล่น Minecraft กับพวกพี่ๆ Hololive ผมก็เลยเห็น แล้ว character คุณเธอก็ค่อนข้างกวนดีผมนะ ไปกวนคนนู้นทีคนนี้ทีดูแล้วเพลิน ดูแล้วมันดี แต่คงจะอยู่แค่ตรงนี้คงจะไม่ได้ก้าวก่ายพวกนี้มากนะ นอกนั้น ก็เป็น Hololive ที่ไม่ได้อยู่แล้วผมนะ ผมก็คงไม่ rank อะไรละกันปล่อยไป อาโลนี่ <laughs> ปล่อยคุณเธอไป แล้วก็ Hololive China แล้วก็ไปแล้วผมนะ โอเคผมนะนั่นคือทั้งหมด นะ ความชอบของผมช่วงนี้ว่าผมดูใครมากที่สุดผมติ่งใครและความคิดเห็นของผมที่มีต่อหลายๆสมาชิกกับผมนะ ทุกท่านคิดเห็นว่าไง ผมเชื่อว่ามีหลายคนที่อาจจะชอบต่างจากผมนะ หลายคนมีติ่งมี sense อะไรไม่เหมือนกันเราเข้าใจได้ครับผมนะ ดังนั้นก็ขอแค่มาแชร์กันเฉยๆทุกท่านมีความเห็นว่าไงเห็นด้วยกับผมไหมหรือว่าทุกท่านมีคนที่ชอบเห็นต่างกับผมก็ทิ้งไว้ก่อนคอมเมนต์ด้านล่างบอกผมได้ก็แล้วกันนะผมนะ ใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เม้นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์ผลงานให้ผมนะ ถ้าเกิดใครอยากดูผมทำ tier list อะไรแบบนี้ก็ลืมกดไลค์กันเยอะผมนะอยากผมทำ tier list เกี่ยวกับอะไรอยากจะรู้ความเห็นผมไงว่าผมคิดยังไงกับอะไรซีรีส์ไหนก็บอกในกล่องคอมเมนต์อยากดูอะไรเดี๋ยวทำให้สำหรับนี้ก็ขอไปก่อน goodbye หน่อย good night.